คุณผู้ชมคะตั้งเป้าหมายออกมาชัดเจนนะคะสำหรับจำนวนวันก็คือนับจากวันที่ 1 กรกฎาคมภายใน 120 วันประเทศไทยจะต้องเปิดประเทศให้ได้นะคะเป็นเป้าหมายที่ตั้งไว้โดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีแล้วในทางปฏิบัติจะเป็นไปได้อย่างไรคะวันนี้คิดยกกำลังสองกับดร.สมเกียรติ ตั้งกิจวานิชประธาน TDRI ค่ะตัวเลข 120 วันนี่เป็นความฝันหรือเป็นความจริงคะอาจารย์
แล้วแต่จะมองนะครับ ถ้าเป็นความจริงก็คงเป็นความจริงที่เกิดขึ้นยากถึงเกิดขึ้นยากมากที่สุดครับ ที่พูดเช่นนี้นะครับ ไม่ได้อยากทำลายกำลังใจครับ แต่กำลังชี้ให้เห็นว่าความท้าทายนั้นใหญ่หลวงเหลือเกินครับ ในขณะที่ประเทศไทยนะครับ ประกาศเกิดประเทศนะครับใน 120 วันนะครับ ก็ปรากฏว่าเวลาไล่เลี่ยกันครับ นายกรัฐมนตรีอังกฤษนะครับบอริส จอห์นสันแถลงบอกว่าขอเลื่อนการคลายล็อกออกไป 1 เดือนครับ ถ้าเราทราบนะครับว่าอังกฤษฉีดวัคซีนไปขนาดไหนก็คือ 65% ประชากร ในขณะที่ของไทยนะครับ ฉีดเข็มแรกไปแล้วน่าจะประมาณเพียง 10% เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่าความท้าทายนะครับที่ไทยจะเปิดประเทศได้ใน 120 วันนั้นคงยากถึงยากมากที่สุดเลยครับ
ก็มีรายละเอียดที่ยังต้องเดินหน้าทำอีกมากมายนะคะแต่ปัจจัยสำคัญที่สุดที่อาจจะเป็นอุปสรรคใหญ่ที่สุดเนี่ยคืออะไรคะ
การจะเปิดประเทศได้แปลว่าต้องทำหลายอย่างนะครับ มีระบบคัดกรองคนเข้าออกประเทศนะครับ โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวให้ดีนะครับ แต่ที่สำคัญที่สุดครับคือการต้องเตรียมวัคซีนนะครับ มีนโยบายวัคซีนชัดเจนครับ ซึ่งต้องทำ3อย่างครับ คือต้องจัดหาให้พอใช้นะครับ กระจายให้ตรงจุด รณรงค์ให้หยุดกลัวครับ ต้องทำ3อย่างนี้พร้อมกันครับ และความท้าทายความยากนั้นเพิ่มขึ้นมาอีกประการหนึ่งก็คือ ขณะนี้เกิดโควิดสายพันธุ์ใหม่นะครับ ที่ร้ายแรงกว่าเดิมในเรื่องของการกระจายในเรื่องของการแพร่เชื้อนะครับ โดยที่สายพันธุ์ใหม่ที่เรารู้จักกันคือสายพันธุ์อินเดีย ซึ่งภายหลังนะครับเรียกว่าเป็นสายพันธุ์เดลต้านั้น มีอัตราการแพร่ระบาดนะครับ สูงกว่าสายพันธุ์เดิมอยู่มากครับ การที่จะสู้กับโควิดนะครับ จะมีความลำบากมีความซับซ้อนมากขึ้นครับคุณณัฐาครับ
สำหรับปริมาณวัคซีนค่ะอาจารย์ท่านนายกก็ตั้งเป้าหมายว่าจะต้องครอบคลุมประชากร 50 ล้านคนก็คือต้องฉีดให้ได้ประมาณ 100 ล้านโดสนะคะในปลายปีนี้ก็ยังจะไม่พอเหรอคะ
ยังไม่พอครับที่จะสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ให้กับประชาชนไทยครับ การที่เกิดโควิดระบาดขึ้นนะครับ ถ้าไม่มีการฉีดวัคซีนนะครับ สุดท้ายประชากรจะติดเชื้อไป แต่ถ้าเกิดฉีดวัคซีนมากนะครับ แล้ววัคซีนประสิทธิภาพดี เชื้อโรคนะครับ อัตราการแพร่เชื้อไม่ค่อยสูง อย่างเช่นโควิดสายพันธุ์เก่า สุดท้ายเราก็จะสามารถเอาชนะโควิดได้ แล้วก็มีภูมิคุ้มกันหมู่ครับ เชื้อจะไม่กระจายต่อไป แต่ถ้าเกิดเราฉีดได้ไม่มากพอนะครับ แล้วเชื้อมีอัตราการแพร่เชื้อสูง วัคซีนมีประสิทธิภาพต่ำสุดท้ายเชื้อจะยังกระจายอยู่ แล้วพร้อมจะกลับมาได้ทุกเมื่อครับ105 ล้านโดสนะครับจะยังไม่พอสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ให้กับประเทศไทยเพราะว่าสายพันธุ์ใหม่นะครับระบาดง่ายกว่าสายพันธุ์เดิมอย่างที่คุยกันมานี้นะครับต้องยอมรับนะครับว่าวัคซีนตัวหนึ่งที่ไทยใช้เยอะนะครับก็คือซิโนแวคครับแม้จะเป็นวัคซีนที่ช่วยลดอัตราการเจ็บหนักอัตราการเสียชีวิตได้แต่การสร้างภูมิคุ้มกันนะครับไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เพราะฉะนั้นต่อให้ฉีดประชาชนคนไทยทุกคนนะครับด้วยซิโนแวคภูมิคุ้มกันหมู่จะยังไม่เกิดขึ้นครับเพราะฉะนั้นรัฐบาลคงจะต้องสั่งวัคซีนเพิ่มปริมาณแล้วก็ต้องเลือกวัคซีนที่ประสิทธิภาพสูงๆขึ้นมาครับ
แล้วในเชิงปฏิบัติอาจารย์เห็นอุปสรรคอะไรเกิดขึ้นบ้างไหมคะ
จริงๆแล้วยุทธศาสตร์ของรัฐบาลนะครับในการกระจายวัคซีนให้กับประชาชนผมคิดว่าเป็นยุทธศาสตร์ที่ชัดเจนแล้วก็ดีด้วยนะครับก็คือกำหนดกลุ่มคนที่มีความสำคัญ3กลุ่มครับคือกลุ่มเสี่ยงอายุมากโรคประจำตัวนะครับบุคลากรด้านการแพทย์นะครับแล้วก็แรงงานทั่วไปนะครับเรียกได้ว่าเป็นเป้าหมายเป็นยุทธศาสตร์ที่ดูทั้งเรื่องนโยบายสุขภาพพร้อมกับนโยบายเศรษฐกิจควบคู่กันไปผมคิดว่ากำหนดได้ดีครับปัญหาก็คือเมื่อฉีดวัคซีนจริงนะครับจัดสรรลงไปจริงปรากฏว่าไม่สามารถทำตามยุทธศาสตร์ได้ทำให้วัคซีนที่ฉีดมาขาดประสิทธิภาพครับ เช่นจนถึงบัดนี้นะครับก็ยังมีบุคลากรด้านการแพทย์จำนวนหนึ่งนะครับที่ยังไม่ได้วัคซีนที่มีประสิทธิภาพครับการที่มีการลงทะเบียนหลายระบบเหลือเกินนะครับมีทั้งหมอพร้อมมีทั้งประกันสังคมนะครับตลอดจนมีระบบที่คนสามารถ ไปลงทะเบียนหน้าจุดนะครับที่ฉีดได้นะครับอย่างเช่นบางซื่อเป็นต้นนะครับทั้งหมดนี้โดยตัวมันเองไม่ใช่เรื่องเสียหายครับแต่ต้องมีระบบบริหารข้อมูลที่ดีกลายเป็นว่าคนลงทะเบียนหมอพร้อมไว้นะครับถึงเวลาถูกยกเลิกไปซึ่งก็เข้าใจได้ว่ามีการจัดสรรวัคซีนให้กับกลุ่มอื่นมาแทนครับเหล่านี้คือการแย่งวัคซีนกันเพราะฉะนั้นต้องทำระบบข้อมูลให้เป็นหนึ่งเดียวมีความชัดเจนนะครับทำข้อมูลให้โปร่งใสนะครับจึงจะทำให้ ยุทธศาสตร์นะครับที่กำหนดมาดีนั้นปฏิบัติมาออกมาใช้ได้จริงไม่ใช่เป็นการปฏิบัติและเกิดความมั่วอย่างที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนี้ครับ
อีกด้านหนึ่งความรู้สึกหรือว่าความมั่นใจของคนต่อการฉีดวัคซีนก็สำคัญอย่างมากเช่นเดียวกันนะคะรัฐบาลควรที่จะต้องปรับรูปแบบในการสื่อสารเพื่อเสริมสร้างความมั่นใจอย่างไรด้วยค่ะ
จากข้อมูลที่มีการสำรวจนะครับและไปรายงานคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 8 มิถุนายนที่ผ่านมานะครับยังมีคนไทย2ส่วนครับที่ยังไม่อยากฉีดวัคซีนหรืออยากฉีดวัคซีนแต่ยังไม่พร้อมจะฉีดและถ้าไปดูเหตุผลของทั้งสองกลุ่มนี้นะครับซึ่งมีจำนวนเกือบครึ่งหนึ่งของประชากรทั้งประเทศนะครับก็จะพบว่ามีเหตุผลใหญ่ๆก็คือ 1 กลัวผลข้างเคียงของวัคซีนและ 2 ก็คือไม่ค่อยมั่นใจเรื่องของประสิทธิภาพของวัคซีนครับ ถ้าเกิดยังแก้โจทย์นี้ไม่ได้คนไทยจะไม่ถึงภูมิคุ้มกันหมู่การเปิดประเทศจะเกิดขึ้นได้ยากครับเพราะฉะนั้นต้องเตรียมยุทธศาสตร์ในการสื่อสารที่ดีครับ ตัวอย่างการสื่อสารที่ดีครับมีตัวอย่างมากมายของอังกฤษนะครับใช้หลายวิธีนะครับแล้วได้ผลก็คือรณรงค์ว่าฉีดวัคซีนเพื่อคนที่คุณรักนะครับแพทย์แนะนำให้ฉีดเพราะฉะนั้นค่อนข้างปลอดภัยนะครับฉีดแล้วใช้ชีวิตตามปกติได้และคนจำนวนมากก็ฉีดแล้วไม่ได้เป็นอะไรกรณีอังกฤษรณรงค์ด้วยข้อมูลแบบนี้ครับและพบว่าประสบความสำเร็จในขณะที่ของไทยถ้ายังใช้การสื่อสารฉีดวัคซีนเพื่อชาติอย่างเดียวจะไม่ประสบผลสำเร็จอย่างที่ควรจะเป็นครับ
ในภาพรวมดูแล้วรายละเอียดคงจะต้องมาทำงานกันอีกมากมายทีเดียวนะคะเพื่อให้เป็นไปตามเป้าหมายที่ต้องการเปิดประเทศภายใน120วันนะคะ
ถ้าเกิดจะเปิดประเทศ120วันจริงนะครับไม่ใช่เป็นการฝันลมๆแล้งๆนะครับจะต้องทำงานมากมายในส่วนของวัคซีนเองนะครับต้องทำอย่างน้อย3อย่างจัดหาให้พอใช้กระจายให้ตรงจุดแล้วก็รณรงค์ให้หยุดกลัวอย่างมีประสิทธิผลครับถ้าไม่ทำอย่างนี้ครับเปิดประเทศใน120วันจะเกิดความเสียหายคือเกิดการระบาดรอบใหม่สุดท้ายก็ต้องกลับไปล็อกดาวน์อีกครับนี่คือสิ่งที่ผมคิดว่ารัฐบาลตั้งเป้าอันท้าทายไว้แล้วการกระทำจริงต้องเกิดขึ้นมีมาตรการที่ชัดเจนและปฏิบัติอย่างแท้จริงครับ
ด้านหนึ่งก็ได้เห็นเป้าหมายที่ตั้งไว้นะคะแต่ว่าแน่นอนการทำงานลงรายละเอียดในแต่ละวันนี้แหละค่ะถือว่าเป็นโจทย์ที่คงจะต้องพยายามเดินหน้าให้ได้อย่างมากที่สุดนะคะเพื่อเอาชนะอุปสรรควันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะ